และช่วงนี้มาถึงช่วงเรื่องดีๆวีแชร์ค่ะพาไปดูพลเมืองดีเป็นหนุ่มอายุ
วีแชร์
สิบเก้า ปีใจเนี่ยตั้งใจไปเล่นสงกรานต์หวานฉ่ำเลยนะคะแต่ปรากฏก้มลงไปที่พื้นทองมันหล่นน่ะแล้วคุณผู้ชมทองไม่ใช่เส้นบางๆนะหนักสามบาทอะแต่หนุ่มคนนี้รีบกุลีกุจอเก็บแล้วไปโพสต์
อืม อื้อหือ
เฟซบุ๊ก ตามหาเจ้าของล่าสุดคืนถึงมือเจ้าของแล้วนะคะไปติดตามได้เลยกับเรื่องดีๆวีแชร์
วีแชร์
ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อชีสนะคะโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตนึกว่าจะไม่ได้คืนขอบคุณจากใจไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาขอบคุณสั่นไปหมดนะคะก็เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะโพสต์ขึ้นหลังจากที่เกิดเหตุการณ์คือมีพลเมืองดีอ่ะเก็บสร้อยคอทองคำสร้อยคอทองคำที่เธอทำหล่นหายไปได้นะคะแล้วคนที่เก็บได้อ่ะมีการโพสต์ประกาศตามหาเจ้าของกระทั่งเจ้าของสร้อยอ่ะไปรับสร้อยคืนเรียบร้อยกลายเป็นเรื่องราวที่เป็นที่ชื่นชมในโลกออนไลน์ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับหนุ่มพลเมืองดีทราบชื่อคือน้องบอลนายธนาทิพย์จรูญเพ็ญอายุ สิบเก้า ปีน้องบอลบอกว่าพี่ก็วันสงกรานต์เนี่ยสิบสาม เมษายนน่ะผมไปเล่นน้ำที่ถนนข้าวก่ำแล้วหันไปเห็นสร้อยทองหล่นอยู่ก็เลยเก็บมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ตามหาเจ้าของแต่ปรากฏเฟซเงียบพี่ไม่มีใครติดต่อมาเลยแล้วผมก็เล่น
อ้าว
เฟซบุ๊ก ไปเจอในเพจกาฬสินธุ์มีคนประกาศตามหาว่ามีใครเก็บสร้อยคอทองคำเขาได้ไหมพอดีเลยผมก็เลยติดต่อไปไปคืนสร้อยเขาเจ้าของเขายังบอกเลยว่าไม่คิดจะได้คืนด้วยซ้ำนะยิ่งช่วงนี้ราคาทองพุ่งสูงถึง สี่หมื่น บาท
ครับ
ก็อยากขอบคุณน้องบอลมากๆที่นำมาคืนแล้วไม่พอเจ้าของสร้อยเนี่ยมอบสินน้ำใจให้น้องบอลด้วย หนึ่งหมื่น บาทแทนคำขอบคุณค่ะ
กว่าจะเก็บเงินได้ครับ
อืมอืม
ผมว่า มันไม่สบายใจตัวเองด้วยครับ
หรือเราคิดว่าอาจจะเป็นทองปลอมไหม
ไม่ครับทองทองปลอมหรือทองแท้ผมก็คืนอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาก็ไม่คิดว่าจะได้คืนเหมือนกันครับ
อืมอืม
เพราะว่าปกติแล้วส่วนใหญ่เขาน่าจะไม่คืนกันน่าจะไปขายคืนปุ๊บก็สบายใจครับเพราะว่ามันไม่ใช่ของตัวเองครับ
เมื่อกี้คุณต่วยบอกว่าหมื่นหนึ่งนี่ไปซื้อทองสลึงหนึ่งได้เลยนะ
เพราะตอนนี้ทองบาทหนึ่งสี่หมื่นถูกไหมฮะทองหนึ่งสลึงนี่ก็ประมาณหมื่นหนึ่งพอดีฮะคุณนุ่นโดยประมาณ
อ๋อนะน้องบอลก็อาจจะไปได้ทองสักเส้นหนึ่งด้วยนะคะเนี่ยแต่คุณพ่อเนี่ยประทับใจและภูมิใจในตัวลูกมากก็คือคุณพ่อพันศักดิ์ค่ะคุณพ่อบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะสอนลูกเสมอนะว่าอะไรที่มันไม่ใช่ของเราอ่ะแม้จะเงินเล็กๆน้อยๆอย่าเอามาเก็บไว้เพราะเราจะไม่สบายใจจริงๆครอบครัวเราไม่ได้มีฐานะอะไรนะแต่ก็ขอสู้ด้วยลำแข้งอย่างสุจริตมันสบายใจกว่า
นะครับ
และเมื่อเห็นลูกชายเป็นแบบนี้ ผมยิ่งภูมิใจในตัวลูกชายมากๆ
จริงๆต้องชื่นชมทั้งน้องบอลแล้วก็คุณพ่อเพราะคุณผู้ชมฮะข่าวนี้มันสะท้อนอะไรรู้ไหมมันสะท้อนถึงสถาบันครอบครัวเราสอนอะไรเขาอะฮะสุดท้ายอะสิ่งที่เด็กหรือลูกซึมซับนี่แหละฮะมันก็เลยกลายเป็นผลผลิตแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆแบบนี้ที่เราเล่าในเรื่องดีๆ
อืม
We Share วันนี้ครับ
วีแชร์ค่ะนะภูมิใจสุดๆเลยนะคะกับลูกชายคนนี้และถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆอยากส่งต่อผ่านเรื่องดีๆ วีแชร์ของเราค่ะส่งมาได้เลยผ่านทาง Facebook MONONews นะคะหรือ ไลน์ Good Morning Thailand หรือง่ายสุดเลยนี่สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอส่งมาเลยนะคะไม่แน่เรื่องของคุณอาจจะเป็นเรื่องดีๆ วีแชร์ในวันต่อๆไปค่ะ